วันนี้เราจะทำไก่ตุ๋นโสมเกาหลีนะครับ ไก่ตุ๋นโสมเกาหลีกรรมวิธีก็จะ ยุ่งยากนิดๆฮะก็อุปกรณ์ก็จะมีน้ำแล้วก็เตาสำหรับใส่ถ่าน แล้วก็หม้อที่ เอาไว้ทำ ไก่ตุ๋นโสมนะฮะแล้วก็นี่ฮะ อุปกรณ์ ยาไว้สำหรับตุ๋นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ 1 2 3 4นี่ครับอันดับแรกเราก็ จุดเตาครับหรือจะใช้เป็นพวกเตาไฟฟ้าก็ได้ฮะแต่ผมว่าผมแบบนี้ มันน่าจะหอมกว่าครับแล้วก็ วางหม้อลงไปที่เตาครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำก๊อกก็ได้ครับเราจะเอาไว้อุ่น เราจะอุ่นทั้งซองฮะก็แบบนี้นะครับใช้น้ำประปาก็ได้ครับ
อร่อย
ก็คุณผู้ชมฮะ จากที่เราได้ลองชิมนะครับ ก็คือมันก็จะมีกลิ่นของโสมหน่อยๆฮะ แล้วก็รสชาติจะออกจืดๆนะครับ อาจจะใส่ซอสเพิ่มเอาเองก็ได้นิดนึง แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบเขาให้ไก่มาทั้งตัวนะ ไก่ก็จะนุ่มๆ เนี่ยครับ ที่เด็ดคือกระดูกนะครับ กระดูกไม่แข็งนะ กินได้นะครับ แบบนุ่มเลยฮะ เปื่อย เดี๋ยวจะลองให้ดูฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ กินได้เลยนะฮะ ไม่แข็งไม่อะไรเลยนะ กินได้ กินได้หมดเลยคือทั้งตัว เกาหลีเกาหลีนิดหน่อย โอเคฮะ เราย่างอันนี้ ก็จากเกาหลีเหมือนกันนะฮะ หอยเกาหลีครับ แช่ฟิตมาแล้วก็เรามานั่งย่าง โอเคฮะ บ๊ายบาย